โอ้นั่นครับผม แม่มันออกมาเพื่อปีก หน้าหลังเต็มเลยครับผม เดี๋ยวไปลัก ตัวแต่บินลงไปด้านนี้วะครับผม บินลงไปด้านใต้นี่ มีโอกาสครับผม แต่ไม่รู้ว่า อยู่ตำบันคนเหล่าไม้ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้กับป้าพี่น้องมา ตามตัวกันแล้วครับผม ถึงวันนี้ ผมจะแนะวิธีการดูตัวครับผม การตามต่อครับ วันนี้ค่อนข้างจะล่มแรงครับผม ถึงการดูตัวนี่ ค่อนข้างจะยากครับผม คือจะ คลาดเคลื่อน คือเวลาแม่ต่อได้เหยื่อครับผมถึงบินกลับรังนี่ลมอาจจะ พัด ไปซ้ายไปขวาครับผม ถึงทำให้เวลานี่ จะใจ มากขึ้นครับผม ถึงถ้าเราจับเวลานี่ ก็ไม่ค่อยแน่นอนครับผม ปกติต่อ ถ้าว่าได้เหยื่อ บินกลับรัง ต่อได้เหยื่อ ใช้เวลา1 นาทีบินกลับรังครับผม คือบินไปกลับ1 นาทีนี่ก็ อยู่ประมาณ 100 ถึง 200 เมตรครับผม จากเหยื่อที่เราหล่อ ไปรังครับผม แต่ถ้าว่า ต่อถือว่า ได้เยอะไปช่วง ลมแรงๆเหมือนวันนี้ครับผม จะใช้เวลามากกว่านั้นครับผม คือต่อนี่ ที่ผมสังเกตมาก็คือ ความเร็วของเขาครับผม ความเร็วการบิน โอ้เมนูรับมาเลย แม่หลังนี่แม่ตึบว่าครับผมไปอยู่ด้านนี้ ถึงแม่เล็กเลยไปด้านนี้ครับผม คือ ตอนขับเหยื่อบิน ตอนบินครับผม คือพาเหยื่อด้วย ความเร็วของเขาอยู่ที่ ประมาณครับผม ประมาณ30 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเวลาเขาบินตอนลมนิ่งๆครับผม คือถ้าลมนิ่งก็บิน ประมาณ30 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะบินแบบ นิ่งเลย แต่ถ้าว่า ลมพัดแบบวันนี้ครับผม ก็จะบินช้ากว่าครับเพราะก็ต้องบินตามลม คือลมอาจจะ ตีเอียงซ้ายเอียงขวาครับผม เดี๋ยวต้องคอยลมนิ่งสักทีครับ ดูตัวยากครับผม เพราะว่า พอได้เยอะไปลม พัด ถึงเราคำนวณทิศทาง ไปเคยโทษครับผม ได้เลยได้เลย คือต่อ ถ้าลมนิ่งบินไปกลับ 1 นาที ก็อยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 200 เมตรประมาณนั้นครับผม คือไม่เกิน200 เมตรแน่นอน ถึงประมาณ100ขึ้นบน100 150หรือถึง200 กิโลเมตร เอ้ย200 เมตรครับผม คือ100 ถึง 200 เมตร ถ้าต่อบินไปกลับใช้เวลา1 นาทีครับผม มันเป็นหมู่บ้านครับด้านนี้ กลัวจะไปอยู่ ตาม หลังบ้าน หรือว่าเป็นข้างบ้านครับผม แต่ว่าตัวที่บินขึ้นไปเนียน มันเป็นสวนยางครับผมไม่มีบ้าน คือถ้าพบก็คือ ไม่ต้องกลัวว่ามีเจ้าของครับผม <laughs> แต่ว่าด้านนี้ กลัวก็ แบบอยู่ข้างบ้านถึงเจ้าของก็จะเห็นแล้วครับผม แต่ก็ ลงมาแล้ว ตัวนี้ก่อนว่าครับผม ง่ายดีด้านหน้านู้นเป็นที่โล่งครับ เดี๋ยวไหนอีกที่กับไหนอีกอย่างครับผม คือต่อถ้าเรารอไว้ บินไปทางทิศนี้ ถึงเราก็ <coughs> ขี่รถไปหาที่ว่าลงๆด้านหน้านี้ครับผม หาที่ลงๆดูตัวครับผม ตัวบินตัด ไปตัดมาครับ นั่นครับไปเลย เมนี้ใช้เวลาน้อยครับผม ผมกลัวจะว่าโย ต้นยางข้างๆบ้านครับผม รับเลย ถึงด้านหน้านี้ มันมีที่โล่ง และสามารถที่ว่าไป หาแม่หล่อได้ครับผม ไปหาแถวนี้ก่อนครับผม ถ้าอยู่ข้างบ้านเขาก็ เราถอยครับผม <laughs> ถอยมาหา แม่ที่ไปด้านบนนี้ครับ แม่นี่นาตามครับผมเพราะว่า เป็นแม่ใหญ่แล้วก็ ร่างกันว่าเติบเลยครับผม คือต่อเท่าแม่ใหญ่คือร่างก็จะโตแล้วครับผม ถ้าแม่เล็กๆนั้น ร่างก็เล็กตามครับผม นี่กี่ได้เร็วล่ะ แป๊บเดียวครับผม ช่วงนี้ลมนิ่งๆอยู่ แค่บินแค่บิน มาไปเลยครับผม โอ้ เอ้า คนละแม่ครับผม แม่นี่ขึ้น ไปด้านนี้ คนละร่างกันกะเดียว <laughs> ผมคิดว่าแม่ <coughs> ด้านล่างครับผมนู่น ลมมันตีครับผม อ๋อ เอา ไปบังแนวทิวป่าซะเลยครับ แลไม่เห็น คือการดูแม่ต่อครับผม คือเราดูนี่เนี่ย ตอนนี้วะ เราดูแบบนี้ครับผม จากแนว ยอดไม้ครับผม กับช่องอากาศแบบนี้ มันจะเห็นง่ายครับผม เห็นได้ไกลเลยครับผม คือถ้าว่าไปด้านนี้ เห็นแบบสุดสายตาเลยครับ ไปตัวด้านหลังนี้ก่อนวะครับผม น่าจะเจอครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ข้างบ้านคนไหมครับ <laughs> ไปครับ ไปครับ ลองลุ้นกันเลยครับผม ตามที่คิดไว้เลยครับพี่น้อง เป็นต่ออยู่ที่บ้านครับผม แหม คือผมรอด้านนู้นครับผม คือที่เรารอกันเดียวครับผม คือที่เรารอไปด้านนู้น ที่ด้านนู้นครับผม ที่เรารอแม่ต่อบินมาด้านนี้ ผมก็เลยมาลักในที่สนามครับผม ลงพอมองไปนู่นครับผม เป็นต่ออยู่หลังคาบ้านครับผม <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวใช่คาบ้าน นั่นครับผม อยู่บนหน้าจั่วหลังคาครับผม โอ้โห เกาะผู้ปีกด้านหน้ารังเลยครับผม คือใหญ่ครับ อ๋อ แม่บินเข้าออกเข้าออกเยอะเลยครับผม ทำท่าสั่น ทำท่าสั่น เป็นหน้าจั่วครับผม คือผมมาลักดูตัวตรงนี้ มีแม่หนึ่งครับผม บินโผนดิ่งขึ้นนี่ ผมภาวนาให้พ้นครับ ตกลงมันไม่พ้น ลงวีบเลยครับผม <laughs> <coughs> ก็ถือว่า สำเร็จครับพี่น้อง คือเราดูตัว คือไม่มีการพลาดครับผม ได้พบรังแต่ว่า โย ตำบ้านครับผม ผมขี่รถข้ามมา คือดูตัวแถวนี้กับลงๆ ถึงแม้เป็นตัดขึ้นนี่แวว เห็นลงวีบเพราะว่าโอ้เรียบร้อย แต่แบบนี้ <laughs> อดครับ <laughs> เดี๋ยวไป ลักแม่ที่ขึ้นไปบน เขานู่นครับผม รักนี้เนี่ยไม่ต้องตามนะครับผม อันเดี๋ยวเคไปให้เลขครับผม เดี๋ยวเคไปเล่ร่างไกลๆครับ นี่อีกมุมครับผม โอ้นั่นครับผม แม่มันออกมาเพื่อปีก หน้าหลังเต็มเลยครับผม ใหญ่ครับผม รังขืนได้เลยครับเข้าด้านในนูครับผม